Acer V ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง G นี่ part board หนึ่งหนึ่งสามศูนย์เก้า สอง อาการเสียมาดูกัน เป็นอะไร อะแดปเตอร์เข้าไปเลยครับ ลองดูการกินกระแสก่อนก่อน on อันนี้ไม่ on นะครับ ก่อน on กินกระแส ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด อ้าวเข้าข่าย กินกระแสก่อน on ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ศูนย์จุดหนึ่งหก นี่คล้ายๆกับ อี ซี แต่เราต้องเช็ค LDO ของ พี ดับเบิลยู เอ็ม Standby นะครับ เบอร์นี้เบอร์อะไรไม่รู้มีด้านละ ด้านละหกขา
อี คิว เท่ากับ
อี คิว เท่ากับ อ๋อ P อาร์ ที แปดสองสองสาม อาร์ ที แปดสองสองสาม LDO จะอยู่ขาแปดครับ ขาแปด เอานับไปครับ หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด แปด ก็ตรงกับ C ตัวใหญ่ตัวเนี้ย LDO นี่เป็นแรงดันไฟ สามโวลต์ กระแสต่ำ กระแสต่ำมากๆครับ ก็เลยลดปมด้อยให้ตัวเองครับ เลยใช้ C กองตัวใหญ่ๆ สังเกตได้ง่าย LDO มันก็ใช้ C กองตัวใหญ่ พอเทียบกาวครับ สีแดงแตะกาว สีดำแตะด้านบวกของ LDO ของ C ที่กองนะครับ ตั้งย่านคูณหนึ่งพอ เข็มขึ้น โอ้ เกือบศูนย์โอห์มเลยครับ เนี่ยครับ ปกติมันจะขึ้นประมาณห้าร้อยโอห์มโดยประมาณนะ อันนี้ขึ้นขนาดนี้ถือว่าสูงเกินครับ จ่าย จ่ายไฟจาก power supply ครับ สามโวลต์เข้าตรง LDO นี่แหละครับ ดูซิว่า อี ซี มันจะร้อนหรือเปล่า ตามที่คิดไว้ไหม จ่ายแรงดันไฟ สามโวลต์เข้าขา LDO นะครับ ด้านนี้นะครับ โอเค มาดูกันนะครับ กระแสเท่าไหร่ โอ้ สูงมาก หนึ่งจุดเจ็ดหก แอมป์นะครับ จับดูเลย อะไรร้อน ว่ากัน
จับเลยพี่
ผมไม่จับหรอก ผมรู้ อันนี้ไม่ต้องจับก็รู้แล้วครับ เนี่ยครับ หลังมันทะลุอยู่เลยครับ อ่า ทะลุ รูดำๆนะครับ นี่ชัดเจนครับ
ลองหยอด
หยอดดูก็ได้ นั่นน่ะ หลังมันทะลุอยู่แล้วครับ อ่า อันนี้ชัดเจนครับ อ้าว หลังจากเปลี่ยน อี ซี แล้ว นี่ลองนะ อันนี้คือ อี ซี ที่เปลี่ยนนะ เดี๋ยว อยู่ด้านนี้ อี ซี มันอยู่คนละด้าน เนี่ย เปลี่ยนตัวนี้แล้ว อันนี้เราจะมาวัดขา LDO กัน วัดเย็นนะ ตั้งย่านคูณหนึ่ง คูณหนึ่ง อ่า adjust เข็มก่อน สีแดงแตะ ground นะครับ แล้วก็ไปแตะที่ขา LDO ดูดิมันจะขึ้นกี่โอห์ม เนี่ย ประมาณเนี้ย ปกติมันจะขึ้นประมาณเนี้ย ประมาณห้าร้อยนะครับ เลขห้าร้อย ห้าร้อยโอห์ม ประมาณนะครับ นี่ถือว่าปกติ เดี๋ยวมา test กัน เดี๋ยวต้องแจ้งเบอร์ อี ซี ก่อนนะครับ เป็นเบอร์ เอ็น พี ซี อี แปดแปดห้า พี เอ โอ ดี เอ็กซ์ อันนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมา test กัน เดี๋ยวลอง on ดู อ่า กระแสก่อน on ก็ไม่กินแล้ว แต่ทีนี้ on ได้แล้วนะ ไม่กินกระแสก่อน on ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด อันนี้ ศูนย์จุดแปด มีภาพไหม อ่ะ มีแล้วครับเนี่ยครับ อันนี้ ไม่ detect hard disk เฉยๆโอเค